ต่อไปก็คือข้อที่ 18 คลื่นเสียงมีความถี่ 300 เฮิรตซ์และเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 340 เมตรต่อวินาที จงหาความยาวของคลื่น ข้อนี้ให้ความถี่มานะครับก็คือมี f แล้วก็ความเร็วคือ 340 ก็คือ v นะครับ เขาให้หาความยาวของคลื่น ความยาวของคลื่นก็คือแลมดานะครับ สูตรนะครับก็คือแลมดาเท่ากับ v ส่วน f นะครับ f ก็คือ 300 แล้วก็ v ก็คือ 340 แทนค่าเลยนะครับ v 340 f ก็คือ 300 นะครับ แลมดาก็จะได้ 1.13 เมตรนะครับ